ขึ้นไป
ครับ อันนี้เป็นกล่องอาหารนะครับที่ อันนี้เป็นกล่องอาหารที่เอ่อทางรัฐบาลส่งมาให้ผู้เอ่อสูงอายุนะฮะที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไปใช่ไหมฮะที่อยู่บ้านในช่วงโควิด ซึ่งเอ่อพี่สโนไวท์ก็เป็นบุคคลหนึ่งที่เอ่อได้รับการส่งอาหารจากรัฐบาลนะครับ เราไปดูว่าในกล่องอาหารเนี่ยที่ส่งมาในแต่ละวันเนี่ยนะ
ค่ะ
จะมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวพี่
ให้ให้ทุกวันเลยค่ะ
เอาให้ทุกวันลองดูเราไปเปิดดูซิฮะอ่าอ่ายกยกอ่าลองดูซิฮะ
ตรงไหนเนาะ ไปเปิดดู จ้ะ
มันมีอะไรบ้าง ซึ่งคนที่มีอายุหกสิบหกสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ จะมีกล่องอาหารเนี้ยส่งมาที่บ้าน
ทุกวันค่ะ
ทุกวันนะฮะ ซึ่งถูกแพ็คมาอย่างดีฮะ
ของ เอ็ม วี ด้วย เอ็ม วี แพ็ค
อันนี้ก็จะมีก่อนที่จะเดี๋ยวนั้นในกล่องนี้ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีเอกสารที่จะส่งมาบอกว่าเอ่อเขายินดีที่ส่งอาหารนี้มาให้นะครับ
อ่ะดู นี่ดูเปิด
คือ every table is proud to serve a chef prepare menu นี่คือคือผ่านการการแบบว่าจัดทำเมนูอย่างดีเลยนะ ในทุกวันแล้วก็ในทุกวันเนี่ยเอ่อที่คือในลอสแอนเจลิสเนี่ยนะครับเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ Central Central Kitchen ก็คือเป็น เป็นอะไรนะเป็นครัวกลางที่จะส่งให้กับเอ่อประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ
จ้ะ จ้ะ
แล้วอ่าโอเค มีอะไรบ้างในกล่องนี้
นี่ไงนี่ค่ะเห็นไหมคะ
มีทั้งหมดอ่าโอ้โหมีหลายอันเนาะ มีหนึ่งนี่ก็มีอะไรอ่ะ
สอง ไม่รู้อะไร
เป็นพวกอาหาร
เปลี่ยนมาเรื่อยทุกวัน
นี่สปาเกตตี้อ่า
จ้ะนี่ค่ะ
นี่ก็จะเป็น
เนี่ยมาทุกวันเออ
นี่ก็จะเป็น oak with fruit อันนี้โอ้โหโอ้โหอย่างดีเลยเนาะ
อ่าฮะจ้ะนี่
<laughs> อันนี้ก็จะเป็น
โอเค
อันนี้จะเป็นโอ้ยแพ็คมาอย่างดีแล้วนี่เป็น barbecue chicken ดูสิ
แพ็คยังดีจ้ะใช่
โอ้ยแล้วคนเดียวมันจะกินหมดเหรอเนี่ย
อืม อ๋อสองคนไง
อ๋ออ๋อสองคนใช่ไหม
กับกับพี่ชาย
อ๋อกับพี่ชาย
จ้ะ
โอ้แล้วก็มีแพ็คมาอย่างดีมีที่บรรจุความอุ่นหมายถึงว่าความร้อนนะเป็นน้ำแข็ง
มีแพ็คยังดี ค่ะความเย็นความเย็นความเย็น
ความเย็น อ๋อ นี่เป็นแท่งน้ำแข็งความเย็น
เป็นท่าน้ำแข็งค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เนาะ
อ่าฮะจ้ะ
นี่คือนี่คือสองคนทานดูสิครับ
ค่ะ
โอ้โหเบลเลอร์เวลา
ค่ะ
แล้วแล้วนี่การจัดส่งนี่เขาจะมีบริษัทส่งให้เป็นการเฉพาะนะ
มีบริษัทส่งมาเลยค่ะ
เออ
มีบริษัทส่งมาเลย
แล้วอย่างดีเลยอ่ะ แล้วดูอาหารแต่ละกล่อง
ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นอ่า
ค่ะ ต่อหนึ่งคนอ่าต่อหนึ่งคน
chicken frittata bowl ก็เป็นอาหารที่แบบว่า แล้วในอาหารนี่ก็จะมีคำนวณนะ มีแคลอรี่เท่าไหร่ มีไขมันเท่าไหร่ มีอะไรเท่าไหร่หมดเลยเนาะ
อืม ใช่
เป็นอาหาร healthy หมดเลยอ่ะ
healthy หมดเลยค่ะ
เออ ดูสิ
อ่าจ้ะ
แล้วเนี่ย คือ คือจะทำให้เห็นว่ามันค่อนข้างจะต่างกับ กับประเทศอ๋อเราก็ต้องบอกว่าเป็นประเทศไทยอย่างเนาะ
อ่านี่ไงนี่ก็มานมมาให้อีก
อ๋อแล้วนมนี่อีก โอ้โหดูสิ
อ่ามีนมมาให้อีกค่ะนมคนแก่
นมคนแก่
แก่นมคนแก่ค่ะ
ใช่ นี่ก็กินกัน
จ้ะ
นี่นี่คือกินไปเยอะแล้วใช่ไหม
กินไปครึ่งกล่องละ
นี่ก็กินไปครึ่งกล่องแล้ว อันนี้ยังไม่รวมยังไม่รวมเงินหนึ่งพันสองร้อยเหรียญ
ค่ะ ยัง อ่าไม่รวมค่ะ
ที่จ่าย
ใช่จ้ะที่ได้
แล้วก็ที่ได้เออ
ที่ได้จ้ะ
แล้วอะไรนะ
ค่าอาหารอีกสองร้อย
แล้วค่าอาหารอีกสองร้อยเหรอ
จ้ะเดือนละสองร้อยจ้ะ
เออใช่ใช่อันนั้นคือสำหรับ แล้วนี่อาหารนี่ก็มาอีก โอ้โห
นี่ค่าที่ที่เดือนที่สองร้อยที่พันสองนี่
เออพันสองใช่อ่าอ่ายังไม่จ่ายเหรอยังไม่ใช้
อ่ะ ยังยังไม่ได้ไปใช้
ยังไม่ได้ใช้
จ่ายเนี่ยค่ะ
เออ
นะคะ
โอ้โห นะเมื่อเทียบกับตู้
นี่นะคะให้ดูให้ดูให้ดู
เมื่อเทียบกับตู้ปันสุขที่เมืองไทยนี่รู้สึกว่า
แล้ว แล้วแล้วโทรศัพท์ไปไหนโทรศัพท์
มันมันก็เนาะมันก็น่า
โทรศัพท์พี่ไปไหน
น่าแบบเห็นดูสิฮะ
อืม
ในกระเป๋ามั้งพี่หนูไม่เห็นด้วย
อาหารแล้วหนึ่งคนนี่คือสองคนทานนะครับนี่คือสองคนทานที่ที่ทานอาหารพวกเนี้ยแล้วอาหารมีคุณภาพทั้งนั้นเลยจัดส่งโดยบริษัทแอมเวย์อย่างดีเลยนะครับ อ่า ซึ่งอันนี้ก็แหมเนาะ เราอยากให้รัฐบาลไทย เห็นถึงอะไรล่ะคือมี
โทรไหม
มีบริการกับประชาชนไทยในลักษณะที่มีคุณภาพเอาใจใส่ใส่ใจอย่างนี้บ้างจริงๆเลยเนาะ
เออ เอาอยู่นี่แล้วนี่
อืมเนี่ยคือแบบบางที คือแล้วพอดูเห็นพอเห็นไอ้เรื่องของตู้ปันสุขของเมืองไทยแล้วรู้สึกว่าน่าสงสารอ่ะต้องคนต้องไปแย่งกันอ่ะคือเข้าใจได้ว่าคนไทยก็มีมีจิตใจเมตตาช่วยเหลือคนไทยด้วยกันแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันควรจะเป็นการบริหารจัดการโดยรัฐเหมือนอย่างที่เป็นอยู่ที่เราเห็นเนี่ยฮะ มันควรจะเป็นการจัดการโดยรัฐแบบเนี้ยแบบไม่ต้องให้ประชาชนต้องไปยืนแย่งกันอยู่ที่ตู้ปันสุขตามข้างท้องถนนซึ่งมันมันไม่ปลอดภัยในทุกๆเรื่องอ่ะ
นี่แล้วก็บัตรซื้ออาหารเดือนละสองร้อย
มี อ๋อใช่ครับเออ
นี่เห็นไหมคะ บัตรซื้ออาหารอีก
ครับใช่ใช่ซึ่งซึ่ง
ค่ะ เงินนี่เงินได้ทุกเดือน
<laughs> จะ เงิน <laughs> เนี่ยคือคือจะบอกว่าในภาวะแบบนี้เนี่ยนะมันก็มันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจต่อพลเมืองของแต่ละประเทศนะพี่เนาะ
เออนี่บัตรซื้ออาหารทุกเดือน ค่ะเป็นห่วงค่ะเป็นห่วงเป็นห่วงมาก
เออคือ เราเราที่ที่โชว์ให้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่าจะ
อืม
อวดหรืออะไรนะฮะเพียงแต่ให้เห็นว่าอยากให้รัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยมีความเข้าใจถึงความมุ่งมั่นต่อการใส่ใจต่อความทุกข์ความยากลำบากของประชาชนน่ะเนาะถ้าเกิดว่า
ให้เห็น